สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับกับการพยากรณ์ดวง 9 วันเช่นเดิมนะครับซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วก็พยากรณ์ไว้ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับคลิปนี้ก็ต่อไปอีก 9 วันนะครับระยะดวงตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมา ผมหมอหยุ่นก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับในเรื่องของ การงานนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรก9ใบนะครับถามต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่า ในเรื่องของการงานนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกผ่านมาอย่างไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎได้ทราบในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับในแบบใดบ้างนะครับที่จะบอกผ่านไพ่มากับไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎนะครับ The World นะครับความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นตามตั้งใจปรารถนาเรียกว่า The World นะครับโลกทั้งโลกก็อยู่ในกำมือของท่านที่ทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์กับความสำเร็จที่จะกอบโกยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการสื่อสารใดๆนะครับหรือการธุรกิจท่องเที่ยวอะไรก็ตามธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับ การเกษตรทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับที่จะส่งผล ตอบรับในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นที่น่าภูมิใจเกิดขึ้นในช่วง 9 วันนี้นะครับกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นบริบูรณ์ในทิศทาง ที่ดีนะครับมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจนั้นกว้างขวางออกไปกว้างกว่าเดิมไกลตามธุรกิจออนไลน์นะครับก็กว้างขวางเป็นที่ ได้รู้จักของมวลประชามากยิ่งขึ้นนะครับก็เติบโตบางคนก็ทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับบางคนก็เดินทางไปทำธุรกิจในต่างประเทศนะครับที่จะเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งดีๆกับความเติมเต็มความตอบโจทย์ กับความสำเร็จอย่างมั่นคงนะครับ ก็ให้ได้กำโลกทั้งโลกนี้อยู่ในกำมือนั่นเองนะครับการรุกคืบนะครับหรือการเตรียมการที่จะเดินหน้าต่อไป แม้จะเกิดความสำเร็จมั่นคงเติบโตอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับพร้อมที่จะพัฒนานะครับสองไม้เท้าตัวออฟวานนะครับอาจจะมีการลงทุนอะไรขยับขยายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับหรือบางทีก็จะมีการขยับขยาย การงานให้เติบโตมากยิ่งขึ้นรับพนักงานเพิ่มเข้ามานะครับอาจจะแบ่งสัดส่วนอะไรขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับที่อาจจะด้วยผลผลิตเข้ามาเยอะแล้วก็ต้องขยับขยายในเรื่องการงานนะครับจึงมีบุคลากรต้องมีเข้ามาเพิ่มต้องวางโครงการเตรียมการขยับขยายเติบโตยิ่งขึ้นหรือใครที่จะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะรอในเรื่องของการหุ้นส่วนก็มาสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับก็จะได้รับตอบสนองในทิศทางที่ดีกับการเกื้อหนุนเกื้อกูลสนับสนุนนะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะได้เดินรุกหน้าต่อไปให้เติบโตนะครับ Three of Wands สามไม้เท้านะครับก็มองการไกลนะครับการที่จะรุกคืบเมื่อเตรียมการแล้วก็มีการรุกหน้าต่อไปนะครับบางทีก็พบปะกับผู้คนมากในช่วง9วันนี้นะครับเพื่อหาประสบการณ์มากยิ่งขึ้นมาเติมการที่จะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ก็ได้ที่จะต้องหาประสบการณ์ได้เรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์ได้รับความสำเร็จแล้วก็จะไปพบปะไปสังสรรค์พูดคุยหาแนวความคิดที่ดีๆนะครับก็มาพัฒนาใครที่ทำอาชีพที่ใช้ในเรื่องของการสื่อสารใช้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการคำพูดอะไรนะครับก็ที่จะรุกหน้าต่อไปให้เติบโตกว้างขวางนะครับมองการไกลมากยิ่งขึ้นแม้นมั่นคงสำเร็จอยู่แล้วก็ตามแต่ก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับไม่ได้ อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดแต่จะมองการไกลต่อไปให้เติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับยิ่งมั่นคงยิ่งสำเร็จก็ยิ่งพัฒนาต่อไปให้รุกคืบหน้าต่อไปในทิศทางที่กว้างขวางเติบโตนะครับตัววับสอด สองดาบนะครับธุรกิจสื่อสารออนไลน์ที่เข้ามาในเรื่องของความสำเร็จแบบรวดเร็วฉับไวนะครับแต่ต้องอาศัยในเรื่องของความรู้ที่ดีพอสมควรนะครับในการที่จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องนั้นต้องเปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์นะครับทำให้เราตัดสินใจแล้วก็ไม่เกิดความเสียหายนะครับ ก็เป็นช่วงที่อยู่ใน ต้องใช้ดุลยพินิจการตัดสินใจพอสมควรในช่วงนี้นะครับ และก็ Justice นะครับอาจจะมีการเซ็นทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกกล่าวมาแล้วการรุกคืบในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจขยับขยายเพิ่มเติมอาจจะรอหุ้นส่วนจากต่างประเทศเข้ามาหรือจากถิ่นต่างพื้นที่นะครับมาร่วมหุ้นลงทุนก็อาจจะมีการทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับเพื่อถูกต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วง9วันนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ Four of Wands สี่ไม้เท้านะครับความมั่นคงความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีบางคนก็จะมีการทำธุรกิจเล็กๆอยู่ในครอบครัวนะครับทำร่วมกับคนในครอบครัวเปิดเป็นธุรกิจของตัวเองที่ทำร่วมกับคนในบ้านนะครับหรือบางคนก็ในช่วง9วันนี้อาจจะใช้บ้านเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้เดินทางไป ในที่ทำงานใน ที่บริษัทนะครับอาจจะใช้บ้านเป็นสถานที่ทำงานเป็นออฟฟิศส่วนตัวไปก็ได้สำหรับบางคนนะครับมีความมั่นคงทิศทางที่ดีความเป็นเสถียรนะครับสี่ไม้เท้านะครับแล้วก็ The Chariot บางคนนั้นอาจจะมีการ เดินทางเกิดขึ้นนะครับที่เดินทางไปติดต่อกับชาวต่างชาตินั่นเองอาจจะไปคุยไปเจรจากันนะครับในเรื่องของธุรกิจการงานที่จะมาร่วมหุ้นลงทุนบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะครับที่จะต้องตัดสินใจว่าจะลงทุนหรือจะทำอะไรต่อไปนะครับอาจจะอยู่ในช่วงของการ วางแผนหาข้อมูลนั่นเองนะครับบางคนที่ยังไม่พร้อมนะครับก็จะยังหาอะไรเสริมเพิ่มเติมอาจจะเดินทางไปคุยกับชาวต่างชาตินะครับในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจนะครับเพื่อทำความเข้าใจ ในเรื่องของ ในแนวทางที่จะดำเนินการต่อไปนะครับก็ไม่ย่อท้อก็สร้าง ประสบการณ์เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะให้เดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จอ่านการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ไป The Hermit นะครับ ก็เรียนรู้ต่างๆโลกและก็ทางธรรมนะครับในเรื่องของการบริหารการงานก็นำมาจัดการนะครับให้มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานสายอาชีพหรือธุรกิจนะครับเรียกว่าอะไรที่เราไม่รู้เราก็เรียนรู้ก็มาเพิ่มเติมมาประสบการณ์จากผู้ที่มี ความรู้ความสามารถหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขายื่นมาเป็นแนวทางนำทางให้ในทิศทางที่ดีอะไรบางสถานการณ์นั้นบางทีเราตัดสินใจไม่ได้นะครับที่อยู่ในการลังเลอยู่ นะครับในช่วง9วันนี้จึงจำเป็นต้องอาศัยในเรื่องของใช้ ความเข้าใจจากผู้ที่รู้นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ที่ก็มีภูมิปัญญารู้ที่ดีนะครับที่ก็มีประสบการณ์ที่ได้รับความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของธุรกิจการงานนั่นเองนะครับก็เรียกว่าบางทีออกสังคมเยอะในช่วงนี้นะครับเพื่อพบปะกับผู้ที่มีประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จแล้วเพื่อเรียนรู้อะไรที่เป็นความรู้ควรจะรู้นะครับนำมา สร้างสรรค์นำมาพัฒนามาตัดสินใจให้ถูกต้องในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อหนุน ค้ำจุนส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่9นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรในตำแหน่งที่9นะครับ8ดาบนะครับ Eight of Swords อาจจะเป็นสถานการณ์บางอย่างนะครับที่ทำให้ก่อนหน้านี้ทำให้ชาวราศีกรกฎนะครับอาจจะเจอสภาวะอึดอัดของบางสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับบางทีขยับกระเยื่อนอะไร ไม่ได้นั่นเองนะครับทำให้บางคนนั้นอยู่ในสภาวะของการ ตันนะครับในการที่จะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จแต่ว่าช่วง9วันนี้ท่านจะ เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับสิ่งเหมาะสมสิ่งคู่ควรก็จะเข้ามานะครับทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งความรู้ความสามารถ การเรียนรู้ต่างๆโลกต่างธรรมนะครับก็ทำให้เกิดความสำเร็จท่านไม่ได้ละความพยายามในการที่จะแก้ไขสถานการณ์เหล่านั้นนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นทุ่มเทสำหรับคนที่มีปัญหาในบางสถานการณ์นะครับที่จะคลี่คลายออกจากความอึดอัดความกดดันนั้นแล้วก็ไปสู่ความเป็น The World ก็สำเร็จขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับคนที่มั่นคงอยู่แล้วความสำเร็จก็เดินหน้ารุกคืบหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนบางคนที่บอกว่าที่อยู่ในสภาวะของความกดดันนะครับที่บางทีเหมือนมองอะไรมองเส้นทางแนวทางไม่เห็นนะครับก็จะทำให้ได้รับการพัฒนาได้รับการนำทางในทิศทางที่ดีนะครับ The Hermit ขึ้นมานำทางกับอะไรที่ท่านกดดันอยู่นะครับ เพื่อที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่เกิดขึ้นทั้งผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นแนวทางแล้วก็ทั้งที่ท่านทุ่มเทด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็ตามนะครับความเป็นพยายามและสิ่งคู่ควรก็จะเข้ามาอย่างเหมาะสมแล้วก็เกิดความสำเร็จเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับรุกคืบหน้าแล้วก็ ความเป็น The World นะครับทุกอย่างสำเร็จอยู่ในกำมือในทิศทางที่ดีสู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาให้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆการทัวร์อะไรก็ตามนะครับการทำการเกษตรอะไรก็ตามที่ใช้พื้นที่ในเรื่องของการสร้าง ผลประโยชน์ผลผลิตให้เกิดขึ้นนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับเมื่อ การนั้นใครที่มีปัญหาก็จะพลิกสถานการณ์มาเป็นผู้ความสำเร็จนะครับใครที่สำเร็จอยู่แล้วก็ยิ่งขยับขยายเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับไปพยายามจะออกมานะครับ Justice นะครับทางการเงินที่เข้ามาอย่างเหมาะสมคู่ควรนะครับก็เหมือนในเรื่องของการงานนะครับความสำเร็จความเหมาะสม Justice นะครับสิ่งที่คู่ควรกับความสำเร็จบางทีในเรื่องของการเงินที่มาจากการไกล่เกลี่ยในเรื่องของให้เกิดความยุติธรรมของผู้อื่นนะครับที่จะมีเข้ามาไกลที่อาชีพเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะครับก็จะดึงดูดเม็ดเงินก็เข้ามาในก้อนข้างทิศทางที่ดีด้วยนะครับสิ่งที่คู่ควรกับที่ท่านทุ่มเทด้วยความรู้ด้วยความสามารถของท่านกล้าเหน็ดกล้าเหนื่อย ผลการเงินก็จะเข้ามาในลักษณะที่เที่ยงตรงนะครับสร้างความ balance สมดุลให้เกิดขึ้น ทีนี้ป้ายต่อมานะครับในเรื่องของการเงิน Temperance นะครับในเรื่องของการสมดุลที่จะเกิดขึ้นเข้ามาในทิศทางที่ดีไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับการเงินใครที่เคยการเงินไม่คล่องตัวนะครับก็จะเกิดความสมดุลขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับเงินลื่นไหลเข้ามา แล้วก็ Seven of Pentacles 7เหรียญนะครับผลประโยชน์ที่จะได้รับเข้ามานะครับสิ่งคู่ควรเข้ามาแล้วนะครับความเหมาะสมเข้ามาแล้วนะครับผลประโยชน์ที่จะได้รับก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอะไรที่ตัดลงทุนเอาไว้นะครับกำลังจะส่งผล กำไรผลผลิต ขึ้นมาอย่างมั่นคงต่อเนื่องแล้วก็ต่อเนื่องต่อไปนะครับกับความมั่นคงนี้ด้วยความเป็นธาตุดินนะครับความหนักแน่นความมั่นคง ที่จะเกิดขึ้นนะครับ The Tower นะครับบางสถานการณ์จะเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วน นะครับในเรื่องของการเงินแล้วก็จะได้รับการปรับสมดุลในทิศทางที่ดี The Star นะครับ ก็บางทีบางคนนั้นอาจจะมีบางสถานการณ์ที่เข้ามาทำเป็น ปัญหาที่เข้ามาแบบปุบปับทันด่วนนะครับ ในเรื่องของการเงินที่บางทีต้องรับมือนะครับแต่ท่านก็จะปรับสมดุลได้ในทิศทางที่ดีรับมือกับสถานการณ์นั้น นะครับถ้าเกิดเข้ามาในทิศทางที่ไม่ดีท่านจะสามารถรับมือและก็ปรับสมดุลให้เกิดขึ้นความเหมาะสมก็จะเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ท่านนั้นมีสติอยู่เสมอนะครับก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินนะครับใครที่เคยมีสภาวะทางการเงินที่ไม่คล่องตัวที่ผ่านมานะครับก็ท่านจะพลิกสถานการณ์ได้แบบรวดเร็วนะครับในช่วง9วันนี้นะครับกับสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มให้กับท่านนั่นเองนะครับถ้าใครที่ผ่านมาสภาพการเงินไม่คล่องตัวนะครับที่ท่านคิดว่าไม่ เกิดความสมดุลขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับแต่บางทีท่านก็จะคิดผิดก็ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ของการเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนรวดเร็วที่ท่านไม่คาดคิดนะครับบางทีผลประโยชน์ที่เข้ามา ที่ท่านรอคอยมานานนะครับกับที่จะได้รับผลตอบแทนบางทีก็ยังคิดว่าในช่วง9วันนี้อาจจะยังไม่เกิดแต่บางทีจะเข้ามาแบบเหมือนพลิกสถานการณ์นะครับเข้ามาเติมเต็มให้การเงินนั้นเกิดความสมดุลนะครับไพ่ของความสมดุลเกิดขึ้นมาถึง2ใบนะครับที่จะไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน นะครับที่เข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับก็ทำให้มี การเงินที่ดีนะครับใครที่ไม่มีปัญหาอะไรในทางการเงินนะครับการเงินก็จะมีความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับกับมีรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่านะครับส่วนคนที่มีปัญหาก็จะมีการปรับสมดุลที่ดียิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง9วันนี้นะครับแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางการเงินนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะครับความรักของ ชาวราศีกรกฎนะครับในช่วง 9 วันนี้กับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับ เด็กถือไม้เท้านะครับ Page of Wands แล้วก็ 1 เหรียญนะครับ Eight of Pentacles แล้วก็ไพ่ใบต่อมา Seven of Cups 7ถ้วยนะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายหรือ Lover นะครับใบที่5นะครับความรักก็จะได้รับการ เกิดสิ่งดีๆเข้ามานะครับกับโอกาสดีๆนะครับไพ่ใบแรกในเรื่องของการงานอาจจะดึงดูดความรักมาให้กับคนโสดนะครับที่เกิดความรู้สึกขึ้นนะครับแล้วก็มีการคบกันพัฒนากันต่อไปนะครับที่จะสร้างความรู้สึกดีๆแล้วก็แตกใบออกยอดต่อไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับคนโสดบางท่านนะครับที่จะเกิดขึ้นดีๆเป็นการถูกหยิบยื่นโอกาสต่างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแล้วก็ไปสู่อนาคตของการเป็นคู่ที่จะสู่การแต่งงานเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับก็อาจจะเป็นช่วงระยะของการ จะเกิดความรักในช่วงเทศกาลแห่งความรักนั่นเองนะครับในวันวาเลนไทน์นะครับช่วงวันที่ 6-14 นี้นะครับก็เป็นช่วงของเวลาแห่งความรักนั่นเองที่อาจจะมีเข้ามานะครับจากเส้นสายการงานก็ได้นะครับที่อาจจะพบเจอกัน ที่เข้ามาสร้างความผูกพันและก็ให้เกิดความรักความผูกพันที่ดีที่จะพัฒนาต่อไปการที่จะเป็นคู่รักกันต่อไปนะครับส่วนบางคนก็ยังไม่อยากจะมีรักอยู่นะครับยังอยากจะอยู่แบบเป็นโสดต่อไปใครเข้ามาก็แค่คบกันเป็นเพื่อนคุยกันแบบธรรมดานะครับไม่มีการตัดสินใจกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ดูไปเรื่อยๆคบไปเรื่อยๆนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดความรู้สึกดีๆอยากจะผูกมัดผูกพันกับใครสักคนก็จะตัดสินใจแต่ต้องมีคุณค่าจริงๆนะครับถึงจะตัดสินใจออกมาในเรื่องของการที่จะคบไปเป็นความรักนะครับก็จึงดูต่อไปนั่นเองส่วนบางคนก็ในช่วง9วันนี้ก็ดูด้วยนะครับดูดีๆนะครับที่บางทีเกิดความรักขึ้นมาไปลุ่มหลงเสน่หาของใครขึ้นมาสักคนแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ก็มีเจ้าของควบคุมคุ้มครองอยู่แล้วก็ได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางทีมันมีอะไรที่มันไม่กระจ่างนะครับที่มาพบมาเจอนะครับบางทีเราเห็นแค่ผิวเผินในด้านความสว่างแต่ในเรื่อง ที่มันอยู่เบื้องหลังนะครับบางทีไม่ปลอดโปร่งนะครับอาจจะมี คนที่เขาคุมอยู่แล้วก็ได้อันนี้ก็ดูดีๆนะครับที่อาจจะไปตกเป็นตัวสำรองไปเป็นตัวเลือกไปเป็นเบี้ยล่างให้กับใครก็ได้นะครับที่ต้องเจอกับสภาวะเกิดขึ้นได้เช่นกันก่อนที่จะตัดสินใจอะไรสำหรับบางคนนะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบแม้จะเป็นช่วงของวัน เวลาของการที่จะมีความรักก็ตามนะครับในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบเพราะบางทีอาจจะไปเจอใครที่มาแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของหัวใจนะครับที่มีเจ้าของควบคุมอยู่แล้วนะครับที่อาจจะมาคิด นอกใจอะไรขึ้นมาแล้วก็มามอบความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นแล้วก็ไปตกหลุมรักทีหลังก็อาจจะกลายเป็น ตัวเลือกตัวสำรองไปเป็นเบี้ยล่างให้กับใครได้นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังดูดีๆด้วยนะครับก่อนที่จะมีความรักให้กับผู้หนึ่งผู้ใดในช่วงนี้นะครับแม้อยากจะมีความรักก็ตามถ้าไม่พึงปรารถนาที่จะเป็นน้อยเป็น ตัวเลือกหรือไปเป็นตัวสำรองของใครนะครับก็ดูดีๆด้วยส่วนคนมีคู่นะครับช่วงความรักในช่วงนี้ก็จะมีการเติมเต็มกันในทิศทางที่ดีนะครับแม้นบางสถานการณ์ของบางคู่อาจจะมีในเรื่องของการ ที่จะ ในเรื่องของบางทีไขว้เขวบ้างนะครับสำหรับบางคู่บางท่านนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของคิดที่จะแบ่งสรรปันใจอะไรบ้างนะครับในช่วงนี้แต่ท่านก็จะปรับสมดุลนั้นและมีทิศทางที่ดีนะครับที่จะมาดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ ด้วยความใส่ใจนะครับที่จะดึงดูดพลังความคิดของท่านให้กลับมาดูแลเอาใจใส่แล้วก็มาสร้างโอกาสดีๆนะครับให้เกิดขึ้นในช่วงวัน วาเลนไทน์นี้นะครับในช่วงเทศกาล เดือนแห่งความรักนี้ก็มาเติมเต็มกับความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นแล้วก็กำจัดอะไรที่มันเป็นเรื่องของทำให้เป็นปัญหาในความรักออกไปนะครับแล้วก็มอบของขวัญของกำนันบ้างในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของความรักที่พูดจากันดีๆคุยกันด้วยเสน่หาคุยกันด้วยความรู้สึกที่มีคุณค่าปฏิบัติอย่างของที่มันมีประโยชน์ต่อจิตใจซึ่งกันและกันนะครับหรือบางทีก็มีการมอบของขวัญให้เป็นการเติมเต็มพลังความรักให้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับการดูแลเอาใจใส่ แม้จะมีเคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับแต่ก็จะมีมาดูแลคุณค่าในความรักด้วย อย่างมี คุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับมอบกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้าหากันส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรความรักความสัมพันธ์ก็มอบส่งดีๆเข้าหากันนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปกับความรู้สึกดีๆในความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องต่อไปนั่นเองนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความอบอุ่นดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของการงานการเงินและก็ความรักในช่วง 9 วันวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับของชาวราศีกรกฎนะครับก็โดยพอประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ